โหทุกคนดูสิคะ ดอกไม้ดอกพวงชมพู โอ้สวยงดงามมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่เคยเห็นมานะคะ รอบนี้ออกดอกเยอะแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ทุกคน ดูสิคะ พวงชมพู สวยงามมากๆ โอ้โหนะคะ โอ้ยสุดยอดสวยที่สุดเลยค่ะเท่าที่นิชาเคยเห็นมาในรอบนี้ตั้งแต่ปลูกมาเลยนะคะ สวยงามจริง ๆ ตั้งแต่ออกมาถ่ายทำแล้วก็มาชมนะคะ สวยงามมากๆทุกคนนิชาอยากจะให้เห็นค่ะ การดูแลเอาใจใส่ที่ดีบวกกับน้ำฝนมานะคะทำให้เขาค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆ ดูสิคะทุกคนดูนะคะ โอ้โหนะคะ สวยสดงดงามมากๆเลยค่ะ ทุกคนอยากจะให้เห็นนะคะ ช่อโตๆช่อใหญ่ ๆ นะคะ ทุกคนดูสิคะ ยังมีอีกเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้นะคะ ขณะแดดร่มลมตกแล้วนะคะ ก็6:30แล้ว แต่ว่าก็ยังสวยงามเลยนะคะ ดูสิคะ ขออยู่กับสิ่งสวยๆงามๆนะคะ ดอกพวงชมพูชมพูชมพูสวยสดงดงามนะคะ การที่คนเราได้อยู่กับสิ่งที่สวยงาม ได้อยู่กับธรรมชาติ ดอกไม้ ใบไม้ใบไม้สีเขียว ดอกไม้สีชมพู ก็ทำให้จิตใจของเราก็สดชื่นแจ่มใสไปด้วยเห็นไหมคะ ทุกคนนี่นะคะนิชาก็พามาชมนะคะ ทุกคน รู้สึกละมุน ดูสิคะทุกคน นี่เห็นไหมคะ ดอกพวงชมพูนะคะ ยิ่งดูยิ่งพิษยิ่งงดงามค่ะ ช่อใหญ่ ๆ แล้วก็ ดูสิคะข้างกำแพงนะคะนิชาอยากจะให้เห็นนะคะ เป็นช่อเป็นปุ้มเป็นพวง งดงามยิ่งนักนะคะ คนเราไม่ต้องการอะไรมากมาย ขอให้ได้อยู่กับธรรมชาติ ให้ได้สิ่งที่มองในความสวย เรามองในมุมที่บวก เราอยู่กับสิ่งที่สวยงาม เรามองในมุมที่บวก เราอยู่กับสิ่งที่สวยงาม เรามองในมุมที่บวก ก็จะทำให้เราสุขใจค่ะ อย่างน้อยๆก็ไม่มีพิษมีภัยสำหรับดอกไม้ชนิดนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมองทุกอย่างในชีวิตให้เป็นมุมที่บวก แล้วก็ขอให้อยู่กับธรรมชาติ ชีวิตไม่ได้ต้องการสิ่งใด มีกินมีใช้บ้าง แล้วก็อยู่กับธรรมชาติ บางสิ่งบางอย่าง เราไขว่คว้าไม่ได้ แต่เราอยู่กับมันได้ค่ะ นะคะ สิ่งใดที่เลือกแล้ว เราก็ต้องยอมรับมันและก็อยู่กับมันให้ได้ ในวันที่เรามีความสุขเราก็ต้องกอบโกยให้ได้สิ่งนั้นสุขอยู่กับเราให้นานที่สุด สิ่งใดที่ไม่ทำให้เบียดเบียนใครทำไปเถอะค่ะ สิ่งใดที่ทำแล้วมีความสุข ไม่ไปทำร้ายใครทำไปเถอะค่ะ ขอให้ทุกคนตั้งหวังตั้งใจ ขอให้มีกำลังใจที่ดีในการดำเนินชีวิตในทุกๆเส้นทางนะคะนิชาเป็นกำลังใจให้ วันนี้อาจจะ ยังไม่ดีที่สุด แต่พรุ่งนี้จะต้องดีกว่าวันนี้ นิชาเชื่อเช่นนั้นนะคะ ดอกไม้สวยสดใส นำมาเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ สวยจริงๆค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วข้างหลังก็ยาวเป็นกำแพงเลย เห็นไหมคะ ข้างหลังก็ยังสวยงามและยาวเป็นกำแพงนะคะทุกคน ดูสิคะ <laughs> สวยงามไหมคะทุกคน ดูสิคะ ช่อดอกใหญ่ๆนะคะ นานๆจะออกพร้อมเพรียงกันแบบนี้ เราให้ความงดงามที่พร้อมเพรียงแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีทุกรอบนะคะ ถ้าเขาไม่สมบูรณ์เพียงพอ และการดูแลไม่เพียงพอ เขาก็จะไม่งดงามขนาดนี้ แต่ทุกอย่างลงตัว ความงดงามจึงดูลงตัวไปหมดค่ะ สุขใดไหนจะเท่า สุขที่เราพอใจในสิ่งที่มี